ลองบีบให้ดูนะครับ ว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ มือแรกด้วยยังไม่ให้เยอะนะครับให้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ WutzBetta นะครับ วันนี้เราจะมาลองให้ลูกปลากัดนะครับได้กินเจ้าเต้าหู้ไข่นะครับเป็นมื้อแรกนะครับเราจะทดลองให้มันกินนะครับ เราจะดูว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราให้แต่อาหารลูกไรมาตลอดนะครับ วันนี้จะลองมาเปลี่ยนให้เป็น ตัวเต้าหู้ไข่นะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมายี่ห้อนึงครับก็ นี่นะครับเต้าหู้ไข่นะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเต้าหู้ไข่ที่ผมดูแล้วมันให้โปรตีนเยอะที่สุดนะครับ อันนี้โปรตีนอยู่ที่อะไรเนี่ย7 กรัมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะลองให้กันนะครับว่าลูกปลานะครับ มันจะกินหรือเปล่านะครับ มาติดตามชมคลิปกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีการให้ของผมนะครับ ผมก็จะใช้ภาชนะนะครับหรือเป็นถ้วยชามกระมังในบ้านนะครับที่มันจมน้ำได้นะครับ ผมก็จะเอา จุ่มไปวางในก้นบ่อของอ่างปลาแล้วนะครับผม แล้วก็นี่เลย เต้าหู้ไข่ของเรานั่นเอง ซึ่งมันมีเขียนว่าอะไรเนี่ย โปรตีนนะครับ7 กรัมนะครับ ผมดูแล้วยี่ห้อนี้ครับมันให้ โปรตีนเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามา ให้กันนะครับ เราใช้กรรไกรนะครับตัดหัวมันนิดเดียวนะครับเราจะให้บีบให้นะครับ อ้าวรวมไปแล้ว เก็บก่อนนะครับ ทำมือเดียวนะครับผม ลองบีบให้ดูนะครับ ว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ มือแรกด้วยยังไม่ให้เยอะนะครับให้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้อีกบอลหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Super Red นะครับ2บ่อเลย อายุก็ราวๆเกือบ2 เดือนนะครับแต่ตัวน้อยหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งเอาลงจาก กล่องโฟมนะเลี้ยงในกล่องโฟมตั้งนาน ให้นิดเดียวนะครับไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะ แต่เราค่อยมาแอบดูนะครับตอนนี้มันยังตกใจอยู่นะ นี่ก็อีกหนึ่งบ่อนะครับอันนี้เป็น นีโม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองให้กันครับอันนี้จะไซส์ใหญ่หน่อยครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ แต่มันต้องกินแหละ ถ้ามันไม่มีอะไรกิน อันนี้เหมือนจะสนใจนะครับ เหมือนลูกปลาจะสนใจครับ ที่เราให้ในภาชนะ ในถ้วยในนี้นะครับ ก็เพื่อว่าถ้าลูกปลากินไม่หมดครับเราก็สามารถ ยกออกมาได้นะครับผม อันนี้น้ำผมตื้นนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรนะครับ บางคนเห็นเขาตัด ขันนะครับ ให้ลอยน้ำนะครับ แล้วก็ เอาอาหารใส่บนขันนะครับ เรามาดูซิลูกปลามันจะกินหรือเปล่า เริ่มงับแล้วครับ เริ่มตอดกินแล้ว อันนี้ไม่รู้มันจะลอกหรือเปล่าครับนีโม่เห็นแล้วเขียวๆตรงนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาไล่ใหม่นะครับ นี้เป็นคอกแรกนะครับที่เราเพาะนะครับ เราต้องมาไล่ F ใหม่นะครับผม เราไม่รู้ว่า พ่อปลาแม่ปลาที่เราได้มานี้ ต้นเหล่ามันเป็นยังไงนะครับ เราจะเห็นว่าพ่อแม่ปลาสวยนะครับ แต่เราไม่รู้เปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ ว่า ความสวยของคอกมันน่ะ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราอยากให้แน่นอนครับ เราก็มา ทำการเพาะผสมไล่ F ใหม่นะครับ เพื่อให้มันสวยได้ดังใจที่เราต้องการนะครับผม คอกนี้ก็ประมาณ 60-70 ตัวได้หรือเปล่ามาดูนะครับ คอกแรกนะครับผมที่ผมเพาะ อันนี้เพาะเดือนมกรานะครับหน้าหนาวครับ นี่ก็ตีไปมีนานะครับ ตัวอยู่แค่นี้ ผมเพิ่งย้ายลงบ่อซีเมนต์ได้ไม่กี่วันเองนะครับ เลี้ยงในกล่องโฟมตั้งนาน อันนี้ เห็นใบหูกวางเยอะๆอย่างนี้ผมไม่ได้เอาออกนะครับ ว่าจะเก็บออกไม่ได้เก็บออกเลยก็เลยปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้เลย ไม่ได้หักก้านออกด้วยเนี่ยประเด็นอะ ตามหลักนี้ก็ควรจะหักก้านออกนะครับเอาแต่ใบนะครับ เพราะบางคนว่ามันอาจจะเน่านะ ทำให้มันเป็นเมือก อันนี้เดี๋ยวสัก วันสองวันผมก็จะเอา ใบหูกวางออกนะครับ มันกินนะครับทุกคนดูครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้คอก Super Red บ้างนะครับ ไอ้ Super Red PK นะครับผม ก็เริ่มเห็นว่า ลูกปลาครับเริ่มจะสนใจนะครับเมื่อตอดกินแล้วทุกคน มันมีตัวไซส์ใหญ่ๆนะครับกี้กินได้นะครับ ไซส์น้อยๆนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมต้องหาลูกลายมาใส่เพิ่มนะครับ เอา เต้าหู้ไข่นี้เป็นอาหารเสริมมันไปก่อนนะครับ ไม่ได้บดละเอียดนะครับทุกคน นี่ผมบีบให้เลยนะครับ อันนี้คอกหนึ่งนะครับ เฮ้ยทุกคน เห็นเหมือนผมป่ะ มีศัตรูอยู่ในบ่อ มีศัตรูอยู่ในบ่อปลา มีศัตรูอยู่ในบ่อปลาครับทุกคน ซูมได้ไหมเนี่ย เป็นไง มันนอนอยู่นั่นนะลอยอยู่นะ คางคกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องตักออกกันนะครับมันจะกินลูกปลาหรือเปล่า จะขอหาที่ตักกันนะครับ เจ้าตัวเต้าหู้ไข่นะครับ วันหลังผมจะลองทำไอ้นี่นะครับอะไรนะไข่ตุ๋นนะครับ วันนี้ไม่มีเวลาก็เลยลอง เต้าหู้ไข่ดูนะครับว่ามัน กินหรือเปล่านะครับตกลงมันกินนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่านะว่ากินเยอะท้องอืดอะไรท้องมานหรือเปล่านะครับ จะให้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับจะไม่ให้เยอะนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับช่อง WutzBetta นะครับช่องปลากัดช่องใหม่นะครับช่องเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ